ฮอหมออีมีสวยดีนะมีแพนด้าบ้านเราอยู่ไกลนักหนาไม่มีปัญญาไปดู คน
สวัสดี YouTube และผู้ชมครับดีที่ต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมกาวฟูดกันละนะซึ่งในวันนี้นะฮะเราก็จะมาเปิดตำนานเกมนี้กันละนะอ่าเกมนี้เนี่ยเขาล่ำลือกันมาว่าเป็นเจ้าของเกม Blox Fruits นะที่เป็นคนสร้างนะคุณผู้ชมอ่าตามเกาะต่างๆก็รู้สึกว่าจะสดใสสวยงามกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะดูหลังคาเกาะเลขดีนะฮะแม่มีสีเหลืองสีแดงสีน้ำตาลนะฮะโอ้โหโอ้ย นี่ฮะก็จะบอกว่าผมมาเล่นสักพักหนึ่งนะก็มาตรงนี้ฮะใครที่มาอยู่ตรงนี้จะโดนลุมกระทืบครับ <laughs> ต้องระวังด้วยนะฮะใครที่เข้ามาเล่นแล้วก็เดินมาตรงกลางนี้นะฮะอืมนะครับแหมนักเลงเขาเยอะนะฮะนี่นี่จะบอกว่าบ้านหลังนี้นี่แม่งสว่างชิบหาย <laughs> โอ้โห อย่าว่าแต่บ้านหลังนี้เลยหลังนี้ก็พอกันนะฮะ อยากก็อยู่ในไมโครเวฟนะครับโอ้ออกมานี่สุกเลยนะฮะเอาแหละก็สำหรับใครที่สนใจร้านรับฟาร์มเกมต่างๆผมขอแนะนำร้านนี้เลย EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox แถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยและรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ วี พี มีรหัส Blox Fruits และคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ อีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope Stone Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยและรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ วี พี มีรหัส Blox Fruits และคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาแหละเดี๋ยวเราเข้าไมโครเวฟแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมครับ โอ้ยสุกเลยกูตอนนี้กูสุกเลยนะแม่ทำไมมันสว่างอย่างนี้วะ โอ้โหเอาสมัยเกียมเลย <laughs> โอ้โอเคครับผมก็นี่ก็คือเกาะเลขนะก็จะมีแบบว่าเบคอนหรือว่า noob นี่นะฮะเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่ฮะ อ่าเราอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะรุมกระตืบเราฮะนี่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีดาบให้เรานะคุณผู้ชมนี่ฮะมีดาบอันนี้นะฮะแต่ว่ามันมี skill ด้วยคือกดตัว Z นะฮะอ่า นี่นี่กดตัว Z หรือตัว E ก็ไม่รู้นะ เฮ้ยตัวอะไรฮะตัว Q เปล่าเอ้า เอากดไม่ติดเฮ้ยตอนแรกมันยังมี skill นี่เออตอนนี้กดไม่ติดแล้วนะฮะ <laughs> ผมจำไม่ได้ว่ากดตัวไหนนะคุณผู้ชมอ่าพวก noob พวกเบคอนพวกเนี้ยมันก็ยังฆ่าเราไม่ตายง่ายๆแหละครับเราก็อาจจะตายได้ถ้าเกิดว่ามันลุมหลายตัวนะฮะนี่ฮะอ่าเนี่ยสังเกตเลยหลอดเลือดเนี่ยมันคล้ายๆกับอาเวียดนามพีชเลยนะฮะอ่าคล้ายๆอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะฮะนี่น้ำพุฮ่ากูสามารถเดินบนน้ำได้เป็นไงล่ะครับโอ้โห อ่าเฮ้ยตรงนี้ปุ่มอะไรไหมเออตรงนี้นะฮะโอ้ reset ซี reset stat ฟรี <laughs> โอเคก็สมมุติอันนี้คือ stat ใช่ไหมอ่าผมจะ up โอ้นี่คือ stat นะครับคุณผู้ชม อ่าลอง up ค่าดาบทีสิโอ้ยทำไม point เยอะจัง นี่ reset stat นี่โอ้โหเรียบร้อยตัวแตกเลย อ่า เข้าท่านะครับเหมือนเกมแบบว่า Blox Fruits เลยนะครับ แม่แต่ว่ารู้สึกว่าตรงนี้จะมีแบบว่า luck ใช่ไหม อี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างงี้นะฮะเออนี่ก็คือ Devil Fruit นี่คืออะไรเนี่ย ผลปีศาจเป้าแล้วก็นี่คือดาบนะฮะเออเข้ามาไม่มีหมัดแสดงว่ามีแต่ดาบนะครับ อ่าเกาะต่างๆนี่เกาะนี้ไปมาแล้วนะฮะเป็นเกาะสุ่มผลปีศาจแล้วก็เกมนี้ครับก็ไม่มีเรือให้เราขับนะฮะคุณผู้ชม <laughs> เออแต่ว่าท่าเรือนี่เท่นะอ่าเกาะนี้มาแล้วครับมาแล้วรอบนึงฮะ อ่าขึ้นไปข้างบนครับก็จะมีที่ขายผลปีศาจนะครับผมคุณผู้ชมครับ แล้วมันก็จะมีที่สุ่มเผ่าด้วยนะนี่ครับมีบันไดขึ้นด้วยอ่านี่กระโดดขึ้นไปเลยนะนี่กาชาสุ่มผลปีศาจแล้วก็กาชาเผ่านะฮะใช้เงินทั้งหมด สามพัน บาทอ่าแล้วก็ผลปีศาจในเกมนี้รู้สึกว่าจะมีประมาณทั้งหมด เท่าไหร่วะ <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนนะคุณผู้ชมนะฮะรู้สึกว่าจะมีผลไฟกวิตี้แล้วก็มีผลกาวนะฮะส่วนเผ่านะฮะเผ่าก็เป็นเผ่าไซบอร์กนะฮะส่วนเลเวลตันก็อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับคุณผู้ชมอัปเดตเรื่อยๆด้วยนะครับ อ่ากดตัว Q เพื่อเป็นการหลบ กด spacebar กระโดดสูง กดตัว Z X C คือการ ใช้ skill ผลไม้ปีศาจนะฮะส่วนกดตัว T คือการใช้พลังเผ่าอะตอนนี้ผมยังไม่มีเผ่าน่าจะกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะอ่าแอบกดตัว Q เป็น dash นี่คือนี่คือเกาะอะไรเนี่ย เรามาดูเกาะนี้กันดีกว่าว่าเกาะนี้จะเป็นเกาะอะไร เฮ้ย <laughs> แมวโอ้ เราสู้ได้ไหมเนี่ยต้องขอลองสู้ซะหน่อยนะคุณผู้ชม นี่โหตอนนี้พอยเยอะมากนะฮะ เยอะจริงๆนี่สู้กับแมว เฮ้ยเฮ้ยฟันไม่ทนเฮ้ยโอเคตอนนี้ได้ตังค์มาสี่ร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มจนจะได้ประมาณ สามพัน นะ เพื่อทำการสุ่มผลปีศาจนั้นขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วคุณผู้ชมเนี่ย เลเวลขึ้นโคตรเยอะเลยครับตอนแรกผมมาเล่นแป๊บเดียวเลเวลประมาณแปดหกแล้วอ่ะคิดดูนะฮะเลเวลขึ้นง่ายจัดๆเลยนะ นี่มี level up ขึ้นมาตรงหน้าจะหน้ากลางจอด้วยนะคุณผู้ชม อ่าเฮ้ยตอนแรกมันมีพลังผลแบบว่า skill ผล skill ดาบนี่ว่ะ เออหรือว่าผมไปเล่นคนละเกมวะ <laughs> นะเออโอเคครับผมก็ฟันไปฟันมานี่ตังจะครบ สามพัน บาทแล้วนะครับต้องขอ save เลือดหน่อยละกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองทัวร์เกาะนี้ดูนะฮะ รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรขายเลยนะน่าจะเป็นที่ฟาร์มเวลเฉยๆนะคุณผู้ชม อ่าโอเคมา ผม up ค่านี้ดีกว่านะค่าเลือดนะฮะจะได้ถึกๆหน่อยนี่ อ่าโอ้เลือดกลายเป็น ห้าพัน แล้วนะ อ่ามาฟาร์มต่อกันดีกว่า นี่ หนึ่งพันห้าร้อยแล้วนะเฮ้ยมันก็ฟาร์มเล่นง่ายดีนะคุณผู้ชมครับมันก็ไม่ได้เล่นยากเลยนะดูดิ แมวพวกนี้ก็ตายง่ายเหลือเกินนะดูดิเออฟาร์มสัก หกพัน เลยดีกว่านะ เฮ้ยเราต้องแบบว่าเก็บเวลาไปรีวิวเกาะอื่นด้วยนะฮะ นี่ฮะก็ไม่ได้ฟาร์มยากเลยเนี่ยนะ ง่ายๆเลยนะมีดาบเล่มเดียวเข้ามามีดาบเล่มเดียวฟาร์มได้เลยนะครับโอ้ เข้าท่ามาก่อนที่ผมจะไปสุ่มผลปีศาจนะฮะผมก็ขอแวะมาเกาะนี้หน่อยแล้วกันว่าคือเกาะอะไรนะฮะ อ่าโอเคมันคือเกาะอะไรวะ เกาะบาร์กี้ก็ไม่เชิงนะฮะเกาะหมู่บ้านปะเรียกหมู่บ้าน <laughs> นี่สามารถเข้าได้หรือเปล่า ขอโทษนะครับขอเข้าหน่อยนะครับเอาไม่ได้ครับ นี่คุณผู้ชมครับก็ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่เดินแบบวิ่งไวใช่ไหมเราต้องการทำการกดตัว คิว ก่อนฮะนี่ฮะเออจะวิ่งไวนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยก่อนนี้มีคนถือมีดอยู่ด้วยนะเป็นนูบถือมีดนะฮะ โอ้ยฟันไม่เข้าเลย โอ้โหแม่งถึกจัด แต่มันก็ตีเราไม่เจ็บเท่าไหร่นะฮะนี่แต่แม่งโคตรถึกนะฮะลองฆ่าสักตัวสิวะ ถ้าฆ่าได้ตัวหนึ่งนี่ อี เอ็กซ์ พี น่าจะขึ้นแบบมหาศาลนะคุณผู้ชม โอ้ยต้องเร่งหน่อยแล้วคลิปนี้โอ้ เอาแหละก็ตอนนี้ผมก็โซโล่นูบใกล้จะตายแล้วนะฮะดูซิว่า อี เอ็กซ์ พี ของผมเนี่ยมันจะขึ้นเท่าไหร่เชียว นี่ ไม่ขึ้นแค่ห้าเวลเอง <laughs> แม่ก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะแต่ว่าตังก็ไม่ขึ้นเลยนะฮะเออเอาละแต่เราไปดูกอนี่กันดีกว่านะเห็นแบบว่ามันมีเหมือนปะการังหรือว่าต้นกระบองเพชรก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นต้นกระบองเพชรนะฮะ เว้ยนี่มีกระดานด้วยนะอุ้ยไอตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เชี่ยตัวอะไรวะเฮ้ย มันถืออะไรมาเฮ้ยโอ้ <laughs> อะไรอะ ฮะโอ้โห ส่งพลังจัดๆเลย เฮ้ยขอลองไปดูใหม่นะนี่ครับก็เกาะเกมนี้ก็รู้สึกมันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะคือแบบว่าเด็ดไปแป๊บเดียวถึงแล้วนะฮะเออแต่ว่าไอตัวนี้มันคือตัวอะไรวะมันทำไมมันโหดจัง <laughs> เฮ้ยนี่นี่นี่มันมี skill ด้วยนะผู้ชม โอกาส drop ดาบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอนี่อ่าแล้วเราจะฆ่ามันยังไงวะเนี่ย เฮ้ยลองสักลูกลองมาเออมาว่าโห <laughs> คือ skill แม่งโคตรแรงนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเราแวะไปดูเกาะหินก่อนนะฮะว่ามันมันจะมีอะไรฮะคุณผู้ชม ไปเนี่ยโอ้โหเกาะมันใกล้กันมากเลยนะฮะไม่ไกลเกินไปนะครับแม่เขาท่านะเกมนี้อุ้ยมีตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ฮะ อ่ามีลาวาด้วยนะโอ้ยมองมอง มองเราแล้วมันก็มาเลยครับ เป็นตัวล็อกนูบนะฮะดูจากดูรูปร่างดิคูขาคูขานะครับ ไอตัวนี้นี่น่าจะเป็นบอสใหญ่ของที่นี่นะ เดี๋ยวทำไมเขาตั้งชื่อว่าล็อกล็อกนูบวะน่าจะเป็นชื่อเกม Blox Fruits หรือเปล่านะฮะอ่ามีลาวาไหลยืดเลยนะคุณผู้ชม น้ำลาวานะครับนี่ ไหนดูซิว่าโหดไหมล็อกนูบ อุ้ยล็อกนูบยังถึก <laughs> ยังถึกเลยโอ้ยชาติหนึ่งจะตีเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วคุณผู้ชมครับ รู้สึกว่าเลือดมันลดแค่นิดเดียวนะฮะ เออขนาดผมฟันทีละห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ย ยังไม่สะทกสะท้านแม้แต่เส้นผมก็ไม่กระดิกนะฮะดูสิครับ โอ้โหเลือดแม่งโคตรถึกนะฮะ มันต้องใช้ดาบอะไรวะถึงจะจัดการล็อกนูบได้เนี่ย น่าจะเป็นบอสใหญ่สุดในเกมเลยผมว่านะอ่าเอาละดูจนหมดทุกเกาะแล้วนะฮะคงไม่มีเกาะไหนมาเพิ่มแล้วแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าจะอัปเดตทุกทุกแบบว่าจะอัปเดตเรื่อยๆนะฮะอาจจะมีแบบว่าอัปเดตเกาะมาหรือว่าผลไม้ปีศาจเยอะๆเลยนะฮะ อ่าก็รอติดตามกันต่อไปครับ มา เข้าสู่ช่วงไฮไลท์สำคัญครับก็คือเราจะสุ่มผลปีศาจกันแล้วนะฮะ อ่าดูซิว่าจะได้เผาหรือว่าจะได้ผลปีศาจ ไหนการสุ่มโอ้สุ่มแล้วได้สุ่มแล้วได้เลยไม่มีหมุนติ๊ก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 แล้วก็ได้เลยอะไรอย่างงี้นะสุ่มแล้วได้เลยนะฮะ <laughs> ผมได้ผลไฟว่ะนี่ เอากินอืมกินแล้วตัวแตกเลยกดกดตัวแตกปั๊บเลยนะ อืมแตกแบบไม่พูดไม่จานะครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้ใช้ผลไฟแล้วนะครับ เอาลองกดตัว Z นี่เป็นท่านี้ตัว Z เป็นแบบว่า สาวคีนะนี่ <laughs> ก็เอฟเฟกต์ก็ไม่ได้มีแบบว่าเวอร์อลังการนะเป็นแบบเอฟเฟกต์ที่เรียบง่ายนะคุณผู้ชม อ่าแล้วก็ตัว X นะฮะ เฮ้ยโห มันใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกโอ้เป็นท่าแบบว่าเป็นแบบ ปล่อยไปข้างหน้าแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม อ่านี่ฮะเป็นแท่งแบบนี้แล้วก็เป็นแท่งเรียงกันไป ต่ำยันสูงอะไรอย่างนี้นะฮะอ่าต่อไปเป็นท่าตัว C โอ้ทำไมมีแต่แท่งวะ <laughs> นี่ฮะ มีแต่พลังแท่งฮะผลไฟ นี่ อ่า cooldown ไม่ได้นานเลยนะฮะไหนลองอัพผลปีศาจดูสิ แหมเดี๋ยวผมจะลองไปสู้กับไอ้ตัวที่มัน drop ดาบร้อยเปอร์เซ็นต์ดูนะฮะ ว่าดาบมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะลองฆ่ามันดูนะครับ ไหวไหมเนี่ย <laughs> จะไหวไหมผมเนี่ยเดี๋ยวผมขออัพ stat ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม อ่าจะไหวไหม <laughs> เออผลปีศาจคงต้องอัพค่านี้เนาะ อ่าตอนนี้อัพเรียบร้อยแล้วนะครับเลือดไปต้องอะเน้นผลปีศาจ เฮ้ยปล่อย skill มา ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปไอ้ท่าแรกเนี่ยมันต้องใช้ระยะใกล้เลยนะ เออก็มีท่าสองกับท่าสามที่พอใช้ได้นี่ อ้าเรียบร้อยเลือดไม่ลดเลย เฮ้ยวันนี้จะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย <laughs> เออแล้วไม่มี set spawn ซะด้วยนะต้องรออัปเดตหน้าอาจจะมี set spawn ก็ได้นะคุณผู้ชม อ่ารู้สึกว่า แหม่ดูดีกว่า Blox Fruits หน่อยนะฮะเพราะว่าแบบมันรู้เล่นง่ายกว่า Blox Fruits ดู smooth กว่า แต่แบบว่า Blox Fruits อะ combo มันมันกว่านะผู้ชมผมคิดอย่างนั้นนะครับผมโอ้ยติดต้นกระบองเพชร โอ้ โอ้ เอาง่ายๆเลยเกมนี้นะถ้าให้สิบ หนึ่งถึงสิบคะแนนผมขอให้ประมาณเจ็ดคะแนนนะฮะอ่าก็ถือว่าใช้ได้นะเจ็ดคะแนนก็ถือว่าเยอะนะผม แต่ถ้าถามว่าเกม Blox Fruits กับเกมนี้อันไหนมันกว่าน่าจะเป็น Blox Fruits ครับเพราะว่า Blox Fruits เนี่ย combo โคตรมันเลยครับเออ combo อะไรมันมันมากเลยนะฮะ นี่เอาฟาร์มตังด้วยผลไฟก็น่าจะได้นะเออ โอเคนี่ฮะฟาร์มกับแมวฟอปป้ารู้สึกดาบแรงกว่าไฟอีก <laughs> นะนี่ขนาดอัพไฟอย่างเยอะเลยนะเนี่ย หรือว่ามันนี่มันไม่ใช่พลังค่าผลปีศาจวะผลปีศาจต้องอัพสีม่วงเออน่าจะใช่นะผมอัพมั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาครับผมจะลองอัพสีม่วงแล้วก็ไปแก้แค้นไอ้บอสดาบดู อืม อ่า อัพเข้าไป มึงตายแน่บอสดาบบอกเลยว่ารอบนี้พี่มาแบบเฟี้ยวมาก เอาละตอนนี้แหละผมจะลองแก้แค้นมันครั้งสุดท้ายดูถ้าไม่ได้ก็ยอมแพ้ไป <laughs> แหมแต่ก็น่าจะได้แหละนี่ยิงเข้าไปเฮ้ยเข้าแค่หนึ่งร้อยสามสิบเอง โอ้ เฮ้ยหลบได้ครับเหมือนจะ ไอ้ค่าเนี้ยน่าจะอัพถูกก็แหละนะเนี่ยคือค่าผลเนี่ยส่วนสีม่วงไม่รู้อ่ะนะฮะ คอมเมนต์ก็ไปได้นะว่าอันไหนคือผลปีศาจไว้ให้อัพนะฮะผมจะได้ลองเอาไปอัพ นะครับเออนะครับ เฮ้ย ตายอีกแล้ว โอ้ก็เกมนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมครับก็ลองกันไปเล่นได้แต่ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้นะคุณผู้ชมครับอ่าบอกเลยว่าเป็นเกมที่ภาพสวยแล้วก็เกาะไม่ได้ไกลกันมาก บอกเลยว่าหาเกาะง่ายฮะแค่แบบแค่บอกว่าเกาะแมวฟอปป้าก็หากันเจอเลยว่าคือเกาะมันหาง่ายมากเลยนะฮะอ่าส่วนผลปีศาจก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็รอติดตามกันไปว่าเกมนี้จะอัปเดตผลปีศาจเยอะขนาดไหนเชียวนะฮะไปคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า